Safe House คิดถึงเพื่อนๆน้องๆทุกคนใน Safe House เลยนะครับ
คิดถึงเหมือนกันเลย ไม่ได้ไปเลยเซฟเฮาส์
不懂就问，大爷你也没去，你想念啥？想念老屁不在的日子吗？
พี่เนี่ยไปถามคนอื่นเขาเยอะแยะ
อ่ะทำไม
แล้วพี่เนี่ยไปชอบพี่กันตอนไหน ชอบพี่กันตอนไหน ชอบพี่กันตอน
ไอ้ยา
เอาเว้ยเอาเว้ย
พี่ชอบตั้งแต่ตอนเริ่มทำงานกันแรกๆ ตั้งแต่ตอนเริ่มทำงานกันแรกๆ ตั้งแต่ตอนเริ่มทำงานกันแรกๆ
ก็แค่อยากจะดูแลแกให้ดีที่สุด หัวใจมันยังคิดถึงจนไม่มีที่หยุด เอ้ยหยุดให้รักแกมันทำไม่ได้เลย ที่ฉัน
ตึก
ไป
ตึกโต๊ะตึกนะ
ไป
ตึก ตึก
เออตากันนี่ว่าลืมลืม
ใครอะ
ดีโดนโดน
ตึกโป๊ะตึก
ไปไปไป โดน
เดี๋ยวตัดสินตัดสิน
ตาการเหรอ
นี่กันก่อน
โอเคครับคู่ต่อไปเป็นนีโอและปัปปีมาดูกันว่ารอบนี้ใครจะชนะ
เออ
พี่เอาก่อน
เอาเอาเลยนะ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
โดน
เอาเลยปะ
เอาพี่เอาก่อนนะ
อ้าว เจ๊งดิอย่างเงี้ย อย่างงี้เจ๊งดิ คู่ชิง
ใครวะ
เอาผมนี่เลยผมหนึ่งสองสามสี่
ไป ไป
เฮ้ยข้างข้างได้อยู่ได้อยู่
แปะตึก
เออ